สวัสดีครับ มาพบกับช่องอวดของขลัง ชาแนล มาคุยถึงเหรียญคุณพระสะดุ้งกลับ เหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นปี สองห้าสี่หก นะครับ โดยจัดพิธีพุทธาภิเษกช่วงปลายเดือนธันวาคม ปี สองห้าสี่เจ็ด มีคณาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกก็จะมีอาจารย์ทองวัดสำเภาเชย หลวงพ่อดำวัดใหม่นภาราม หลวงพ่อขาว วัดพระพุทธ หลวงพ่อสุข วัดตุยง อาจารย์แก้ว วัดซาเมาะ แล้วก็หลวงพ่อท่านเขียว วัดห้วยเงาะครับ การปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้จะเป็นการวางจิตในการพุทธาภิเษกหรือวางจิตในการปลุกเสก ต้องวางจิตทวนกลับทั้งหมดนะครับ การเสกครั้งแรกจะเป็นการเสกแบบเดินหน้าปกติ และเสกแบบสะดุ้งกลับกลับหลังตามกลับมานะครับ เปรียบเสมือนเป็นการแก้ดวงกลับดวง การปลุกเสกก็คือปลุกเสกหลังมาหน้านะครับ คาถาทุกบทจะต้องว่ากลับหลังทั้งหมด จะถือว่าเป็นสะดุ้งกลับนะครับ นี่คือเหรียญคุณพระสะดุ้งกลับ ข้างหน้าจะเป็นรูปพระพุทธล้อมด้วยยันนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นยัน ด้านล่างจะมีคำว่าคุณพระนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ แก้ดวงนะครับ กลับร้ายกลายเป็นดี แก้ดวงตก แก้ดวงไม่ดี ต้องมีเหรียญคุณพระสะดุ้งกลับมาบูชานะครับ